สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง ปาราชิก
ปาราชิกสิกขาบทที่1มีพุทธบัญญัติว่า ภิกษุเสพเมถุนโดยที่สุดแม้ในสัตว์เดรัจฉานต้องอาบัติปาราชิก ก็หมายถึงว่าการเสพเมถุนก็คือการทำกิจกรรมของคนคู่ พูดง่ายๆคือการร่วมสัมพันธ์ทางเพศนั่นเอง นะการร่วมสัมพันธ์ทางเพศไม่จำกัดเฉพาะแต่เพศตรงข้ามเท่านั้น นะ ทั้งมนุษย์เพศเดียวกันหรือแม้แต่ที่สุดคือสัตว์เดรัจฉาน ก็อยู่ใน ขอบข่ายของอาบัติปาราชิกทั้งสิ้น เหตุเกิดของอาบัติสิกขาบทข้อนี้เนี่ย ภิกษุผู้เป็นเหตุเบื้องต้น ซึ่งเราเรียกว่าภิกษุต้นบัญญัติเนี่ยก็คือพระสุทิน พระสุทินเนี่ยเป็นก่อนบวชก็เป็นบุตรของเศรษฐี วันหนึ่งได้ไปฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เกิดจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอยากจะออกบวชเป็นพระเพื่อบำเพ็ญสมณธรรม แต่พอกลับไปถึงบ้าน ไปขออนุญาตพ่อแม่ตามพระธรรมวินัย พ่อแม่เนื่องจากมีลูกชายคนเดียวจะให้สืบตระกูลก็ไม่ยอม นะ พระสุทิน ลบเร้าอ้อนวอนอย่างไรพ่อแม่ไม่ยอมก็เลยอดอาหารยอมตายเลย ถ้าไม่ได้บวชก็ยอมตาย อดอาหารไปนะยาวนานถึง7วัน จนกระทั่งพ่อแม่ นะพี่น้องญาติสนิทมิตรสหายแม้แต่เพื่อน เกลี้ยกล่อมอย่างไรก็ไม่ยอม สุดท้าย ทั้งหมดต้องยอมพระสุทินเพราะกลัวว่าจะตายจริง นะ ก็คิดว่าพระสุทินเนี่ยเป็นสุขุมารชาตินะ ไปบวชคงอยู่ได้ไม่นาน แต่ปรากฏว่าพระสุทินเมื่อบวชแล้วก็ตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรมอย่างดียิ่ง ถือธุดงควัตรเนี่ย คือการบำเพ็ญสมณธรรมอย่างยิ่งยวด อยู่ถึง8พรรษาด้วยกัน ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง ท่านก็เดินทางกลับมาที่บ้านเดิมของท่าน พอโยมพ่อโยมแม่ทราบข่าวก็ไปนิมนต์ท่านมาฉันภัตตาหารที่บ้าน แล้วก็วางอุบายนะอยากจะให้ท่านลาสิกขากลับมาอยู่บ้าน โดยการให้ภรรยาเก่าเนี่ย แต่งตัวอย่างสวยสดงดงามทีเดียว แล้วเอาข้าวของเงินทองทรัพย์สมบัติต่างๆมากองไว้ให้เห็นเลยนะ แต่ปรากฏว่าอุบายต่างๆก็ใช้ไม่ได้ผลกับพระสุทิน ทำอย่างไรพระสุทินก็ยังรักในเพศสมณะนะไม่ยอมลาสิกขา พ่อแม่ก็เปลี่ยนเป็นใช้วิธีการอ้อนวอนว่า ถ้าไม่ลาสิกขาก็อย่างน้อยก็ขอผู้สืบตระกูลก็แล้วกัน เพราะถ้าหากว่าไม่มีผู้สืบตระกูลเนี่ย พระราชาจะมายึดทรัพย์สมบัติไปนะ ด้วยความที่สงสารพ่อแม่พระสุทินก็ยอม นะ แล้วก็ในขณะนั้นไม่มีสิกขาบทห้ามนะการเสพเมถุน ท่านก็คิดด้วยตัวของท่านเองว่า ก็ไม่น่าเป็นไรนะ แล้วก็รับปากเสพเมถุนกับภรรยาเก่า ก็ปรากฏว่า ภรรยาเก่าก็ตั้งครรภ์แล้วก็ คลอดบุตรออกมาเป็นผู้ชาย แต่เหตุการณ์หลังจากนั้น นะพระสุทินเองก็ เกิดความแหนงหน่ายใจนะเฮ้ยทำไปแล้วเนี่ยไม่น่าเลยนะ ย้อนกลับมาคิดก็เกิดความร้อนอกร้อนใจซูบซีดผอม ไม่เป็นอันจะทำอะไรนะ แล้วความก็ทราบไปถึงชาวบ้าน ทราบไปถึงเทวดาด้วย ก็เกิดการโจทย์ขานกันไปยกใหญ่ทีเดียวเทวดาตั้งแต่ภูมิเทวดาขึ้นมาถึงพรหมโลกเลย จนกระทั่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทราบเรื่อง ก็เรียกประชุมสงฆ์ แล้วก็ตรัสตำหนิพระสุทิน จึงได้เป็นเหตุของการบัญญัติสิกขาบทข้อแรกในพระพุทธศาสนาขึ้นมา ปาราชิกสิกขาบทที่สอง ห้ามลักทรัพย์ ก็มีพุทธบัญญัติใจความว่า ภิกษุลักทรัพย์ ไม่ว่าจะในบ้านหรือในป่า มีราคาเท่ากับของที่เป็นเหตุ ให้พระราชาจับโจรผู้ลักขโมยได้แล้วเนี่ย ประหารชีวิตบ้าง จองจำบ้าง เนรเทศบ้าง ต้องอาบัติปาราชิก ก็หมายความว่าการลักทรัพย์เนี่ย นะไม่ว่าจะลักทรัพย์ที่ไหนก็ตามในบ้านหรือในป่า แล้วผิดกฎหมายนะ เนื่องจากว่าเหตุเกิดครั้งนี้เนี่ยเกิดในสมัยพุทธกาล พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบัญญัติพระธรรมวินัยพระวินัยข้อนี้นะโดยอิงอาศัยกฎหมายของแคว้นมคธ กฎหมายของแคว้นมคธเนี่ยก็ระบุว่า ถ้าผู้ใดก็ตาม นะลักทรัพย์มีราคาตั้งแต่5มาศกขึ้นไป ซึ่งเป็นหน่วยเงินในสมัยนั้นเนี่ย นะก็จะต้องโทษนะ ทั้งถูกจับบ้างนะถูกจับกุมคุมขังบ้างถูกเนรเทศบ้างหรือถึงที่สุดก็ให้ประหารชีวิตบ้าง อิงอาศัย กฎหมายของแคว้นมคธจึงระบุว่า ราคา5 มาสกนะ เพราะฉะนั้นโดยความรวมๆก็คือว่า ห้ามลักทรัพย์ ถ้าลักทรัพย์แล้วผิดกฎหมายในประเทศนั้นๆนะ อาจจะถูกจับกุมคุมขังถูกเนรเทศไล่ออกจากประเทศไป หรือว่าถูกต้องโทษประหารชีวิตเนี่ย นะไม่ว่าจะกรณีหนัก นะ หรือเบาอย่างไรก็ตามก็ถือว่าต้องอาบัติปาราชิกนะ ต้นบัญญัติของสิกขาบทนี้ก็เกิดจาก พระภิกษุชื่อว่าพระธนิยะ เป็นช่างปั้นหม้อมาก่อนบวชนะ ท่านเป็นผู้ที่มีนิสัยรักสบาย อยู่มาวันหนึ่งก็อยากจะสร้างกุฏิที่มีความ หรูหราน่าอยู่ คิดว่าจะสร้างด้วยไม้แต่บังเอิญไม่มีไม้ จะทำอย่างไรดีก็ เข้าไปหาผู้ดูแลไม้ คลังหลวงนะ ของพระราชาเนี่ย แล้วก็ใช้เล่นะ แจ้ง ให้ผู้ดูแลคลังไม้เนี่ย เข้าใจผิดว่า พระราชาเนี่ยได้ถวายไม้ให้กับท่านแล้ว ก็คิดว่าพระภิกษุก็ไม่น่าจะโกหกนะ ก็เลยถวายไม้ท่านไปท่านก็ไปสร้าง จนต่อมาพระราชามาตรวจคลังไม้นะ พอทราบเหตุนะ ก็เรียกพระธนิยะเข้ามา จนทราบความนะ ถ้าเป็น ชาวบ้านธรรมดาก็ต้องโทษประหารชีวิตไปแล้วแต่ด้วยความที่เป็นพระ นะพระราชาก็เว้นโทษประหารให้แต่ก็ตำหนิไปยกใหญ่ทีเดียว จนต่อมาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทราบเหตุ จึงได้ทรงบัญญัติสิกขาบทข้อนี้ขึ้นมาว่าห้ามภิกษุลักทรัพย์นะ แต่การจะพิจารณาว่าผิดหรือไม่ผิด นะในอาบัติปาราชิกข้อนี้เนี่ย ก็มีกรณีที่ยกเว้นซึ่งบางทีเราก็ พบเจอบ่อยๆในชีวิตประจำวันนะ กรณียกเว้นข้อแรกก็คือว่า เข้าใจผิดว่าเป็นของของตน เช่นจีวรสบงหรือว่าข้าวของมีความคล้ายกัน นึกว่าเป็นของของตนไม่ได้พิจารณาดูอย่างดีก็หยิบไปนะ กรณีอย่างนี้ก็ไม่ถือว่าอาบัติปาราชิกนะ กรณีที่สองคือถือวิสาสะ มีความคุ้นเคยกัน ก็คิดว่าไม่เป็นไรนะควรคุ้นเคยกันของของท่านก็เป็นเหมือนของของเรา ก็เลยหยิบไปใช้เอาไปใช้ก่อน แต่ข้อนี้แม้ไม่เป็นอาบัติปาราชิกเนี่ยการหยิบจีวรของเพื่อนภิกษุที่พาดอยู่แล้วเอาไปใช้พระเจ้าพระองค์ก็ปรับอาบัติเหมือนกันนะแต่เป็นอาบัติทุกกฎนะ กรณียกเว้นประการที่3ก็คือว่าถือเป็นของยืม ไม่ได้มีความตั้งใจว่า จะลักจะขโมยไปเป็นของของตนเอง แต่ขอยืมไปชั่วคราวนะกรณีรีบด่วนฉุกเฉินยืมไปหน่อยเดี๋ยวจะเอามาคืนในภายหลัง อย่างนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นอาบัติปาราชิกนะ กรณีที่4ก็คือว่า เข้าใจผิดว่าเป็นของที่เขาทิ้งแล้ว ภาษาบาลีท่านเรียกว่าเป็นของบังสุกุล คือเป็นของที่ มันเก่าคร่ำคร่าหรือบางทีไปอยู่ใกล้ๆกองขยะเนี่ย ก็นึกว่าเจ้าของเขาไม่สนใจใยดีแล้วก็เลยหยิบมาใช้นะเอามาเป็นของตัวเอง อย่างนี้ก็ไม่ถือว่าอาบัตินะ และประการสุดท้ายก็คือว่า ในขณะที่กระทำ กรรมนั้นเนี่ยคือการลักทรัพย์เนี่ย สติ ไม่สมบูรณ์ เช่นบ้าวิกลจริต หรือว่ามีอาการเหม่อลอยนะ มีอาการเหม่อลอย จิตใจฟุ้งซ่านไม่อยู่กับเนื้อกับตัว หรือว่าเจ็บป่วยจนกระทั่งไม่รู้สึกตัว นะถ้ากรณีสติสัมปชัญญะไม่สมบูรณ์ก็ถือว่ายกเว้นไม่ต้องอาบัตินะ มาถึงปาราชิกสิกขาบทที่3ห้ามฆ่ามนุษย์ มีพุทธบัญญัติว่าภิกษุแกล้งฆ่ามนุษย์ให้ตาย หรือแสวงหาอาวุธให้ผู้อื่นฆ่า หรือพรรณนาคุณแห่งความตายหรือชักชวนให้ผู้อื่นไปตายสำเร็จต้องอาบัติปาราชิก ก็คือว่าการฆ่ามนุษย์เนี่ย ไม่ว่าจะดำเนินการด้วยวิธีการอย่างหนึ่งอย่างใดเนี่ยจนกระทั่งทำให้ บุคคลนั้น ตายไปจริงๆก็ถือว่าต้องอาบัติปาราชิกทั้งสิ้นนะ จะฆ่าเองจะใช้ให้เขาไปฆ่าหรือ ทำเล่ห์ให้คนอื่นคนนั้นคนนี้ไปฆ่านะโดยมีจิตปรารถนาอยู่อยากให้เขาตาย หรือเพียงแค่ไปบอกให้เขาตายนะโอ้ตายนะดีนะ แล้วเขาก็ตายจริงๆด้วย อย่างนี้ก็ถือว่าต้องอาบัติปาราชิกนะ ต้นบัญญัตินี้ ก็เกิดขึ้นมาจากว่ามีภิกษุอยู่กลุ่มหนึ่งในเมืองเวสาลีนะ ศึกษา อสุภกรรมฐานแล้วก็ลงมือปฏิบัติ แต่ว่าเป็นภิกษุผู้หลงผิดนะ มีโมหะจริตครอบงำประกอบกับวิบากกรรมเก่าตามมาทัน พอได้ปฏิบัติไปอสุภกรรมฐานก็เกิดความเบื่อหน่าย ในสังขารร่างกายของตัวเอง นะ พอเบื่อหน่ายเข้าโมหะจริตเข้าครอบงำ ก็เลยชักชวนกันฆ่าตัวตายนะฆ่าตัวเองบ้างบางทีใจไม่ถึงพอก็ให้เพื่อน ผลัดกันฆ่า นะหรือก็ไปจ้างนะ จ้างคนแถวนั้นแหละให้ทรัพย์ให้อะไร แล้วก็ให้ฆ่า ก็ปรากฏว่าตายกันไปมากมายทีเดียวเกิดเป็นเหตุน่าสลดใจขึ้นมานะ อันนี้เป็นกรณีของต้นบัญญัติ แล้วก็มีกรณีที่ทำให้พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติเพิ่มเติมขึ้นมา มีอยู่ครั้งหนึ่งนะ ก็มีภิกษุ เป็นกลุ่ม6คน เรียกว่า แก๊งฉับพักคีนะ ซึ่งถ้าเราศึกษาพระธรรมวินัยเนี่ยก็จะได้ยินชื่อนี้อยู่บ่อยๆทีเดียวนะ ฉัพพัคคี ได้รู้จักอุบาสกอยู่ท่านหนึ่ง อุบาสกท่านนี้เนี่ย มีภรรยาที่สวยสวยงามมาก วันหนึ่งท่านป่วย ภิกษุฉัพพัคคีก็เกิดจิต ราคะกำเริบขึ้นมาว่าอยากจะได้ภรรยาของอุบาสกท่านนี้มาครอบครอง ทำอย่างไรล่ะ ก็เลยไปพูดไปคุยกับอุบาสกท่านนี้บอกว่าท่านเนี่ยทำบุญมาเยอะแล้วเนี่ย ท่านจะมาทนทุกข์อยู่ในกายมนุษย์นี้เนี่ย นะ ให้ลำบากทำไม นะสู้ตายไปซะเราจะได้ไปเสวย วิมานเสวยทิพยสมบัติอันโอฬารเนี่ยในสวรรค์ ปรากฏว่าอุบาสกท่านก็เชื่อ ก็เลย กินของนี่มันแสลงโลกนะกินเข้าไปกินเข้าไปจนกระทั่งตายจริงๆปรากฏว่าความ ก็ ทราบไปถึง ชาวบ้านก็ติเตียนกันยกใหญ่ทีเดียวนะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทราบเหตุ จึงทรงบัญญัติสิกขาบทนี้ขึ้นมา กินความนะว่า ไม่ว่าจะฆ่าตัวเองนะ หรือจะพรรณนาคุณแห่งความตายให้เขาเกิดอยากตายขึ้นมานะแล้วเขาก็ตายสำเร็จด้วยเนี่ยก็ถือว่าต้องอาบัติปาราชิกทั้งสิ้น นะ ปาราชิกสิกขาบทสุดท้ายคือ เรื่องของการอวดคุณวิเศษที่ไม่มีในตนนะ พุทธบัญญัติก็กล่าวไว้ว่าภิกษุอวดอุตริมนุสธรรมที่ไม่มีในตน เว้นไว้แต่สำคัญว่าได้บรรลุต้องปาราชิก ก็หมายความว่าอุตริมนุสธรรมเนี่ย คือคุณวิเศษที่เกิดขึ้น จากการเจริญภาวนา เช่นอะไรบ้าง เช่นการเข้าถึงดวงปฐมมรรค ฌานสี่อรูปฌานสี่หรือการเข้าถึงกายในกายต่างๆ เหล่านี้ล้วนแต่เรียกว่าอุตริมนุสธรรม คือธรรมอันยิ่งของมนุษย์ ถ้าหากว่าไม่มีจริงไม่ได้บรรลุจริงแต่อวดอ้างว่าเข้าถึงได้บรรลุนะ ก็ถือว่าต้องอาบัติปาราชิกแต่ก็เว้นไว้นะสำหรับผู้ที่สำคัญตนผิดซึ่งก็มีเหตุเกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลอยู่เหมือนกันว่า เกิดปฏิบัติธรรมไปจนกระทั่งใจมันสงบวิเวก เหมือนไม่มีกิเลสอยู่เลย ก็เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเนี่ยบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้วนะหมดกิเลสแล้ว นะแต่ปรากฏว่าพอ เดินผ่านไปป่าช้า ไปเจอศพของหญิงสาวที่ยังสดอยู่ พอเห็นเท่านั้นเกิดจิตกำเริบขึ้นมาเนี่ย ก็เลยรู้ตัวนะอย่างนี้สำคัญผิดอย่างนี้เข้าใจผิดอย่างนี้ไม่ถือว่าต้องอาบัติปาราชิกนะ ต้นบัญญัติเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นจากมีภิกษุกลุ่มหนึ่ง ที่พักบำเพ็ญสมณธรรมอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำวัคคุมุทา เมืองเวสาลีแคว้นวัชชีเนี่ย ก็ปรากฏว่าในพรรษานั้นเนี่ยเกิดข้าวยากหมากแพงขึ้นมา ชาวบ้านก็ลำบากเพราะฉะนั้นพระภิกษุไปบิณฑบาตก็บิณฑบาตไม่ค่อยได้ได้อาหารน้อยไม่พอฉัน ก็อดแล้วก็ผอมโซกันทั่วหน้าทีเดียวเนี่ยเป็นอยู่ด้วยความยากลำบาก แต่ภิกษุหมู่นี้ ก็คิดกันว่าเราจะออกอุบายทำอย่างไรดี ก็รู้ว่าชาวบ้านน่ะศรัทธาพระภิกษุที่บรรลุคุณวิเศษต่างๆเรามา อวดอุตริกันเถอะนะ แล้วก็ชื่นชมกันไปองค์นี้เนี่ยท่านบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันแล้วองค์นี้เป็นพระสกิทาคามีองค์นี้เป็นพระอรหันต์ องค์นี้นี่จริงๆท่าน มีอภิญญาจิตที่นั่นนะ ก็อวดอุตริมนุสธรรมที่ไม่มีเนี่ยให้ชาวบ้านได้ยินพอชาวบ้านได้ยินก็เกิดความศรัทธาเลื่อมใสโอ้โหพระภิกษุหมู่นี้นี่ ล้วนแต่เป็นพระอริยบุคคลทั้งสิ้นเลย แม้ตัวเองจะอยู่ด้วยความยากลำบากไม่ค่อยจะมีกินแต่ก็เอาข้าวปลาอาหารอย่างดีเลิศ นะเอามาถวายพระภิกษุหมู่นี้ พระภิกษุหมู่นี้ก็ ขบฉันภัตตาหารที่ชาวบ้านหามาด้วยความยากลำบากเนี่ยอย่างอิ่มน้ำสำราญตลอดพรรษาพอออกพรรษาเท่านั้น ไปกราบทูลถามไปกราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รายงานการบำเพ็ญสมณธรรม ภิกษุหมู่อื่นมานี่ผอมนะกันทั่วหน้าเลยมีกลุ่มนี้ อ้วนสมบูรณ์ทีเดียวหน้าตาอิ่มเอิบผ่องใส พุทธเจ้าพระองค์ก็เลยสอบถาม ปรากฏว่าได้ทราบความเท่านั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตำหนิอย่างรุนแรง บอกว่า ในมหาโจรทั้งหมดก็คือหมายถึงพระภิกษุ ที่ประพฤติ เลวเนี่ย นะ การประพฤติอวดอุตริมนุสธรรมที่ไม่มีในตนนะถือว่าเป็นสุดยอดของมหาโจรปล้นพระพุทธศาสนา เพราะว่ามีความร้ายแรงมาก นอกจากว่าจะกระทำผิดพลาดนะหลอกลวงชาวบ้าน เพื่อจะเป็นอยู่อย่างอิ่มหนำสำราญแล้วเนี่ย ยังเป็นการทำลายแก่นของพระพุทธศาสนาก็คือการบรรลุธรรมนั่นเองนะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากนะ ไม่ควรดูเบาอย่างยิ่ง